สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ <coughs> มาแกะพัสดุจากร้านนี้กันเลยนะคะ มาดูกันเนาะพี่สั่งอะไรไปอย่างแรกเราก็ เตรียมกรรไกรในการตัดแชบๆๆเลยมา
ปัญหาภัยแล้งที่รุนแรงในสหรัฐอเมริกากำลังสร้างความเจ็บปวดให้กับชุมชนพื้นเมืองในบริเวณพรมแดนของรัฐโอเรกอนและแคลิฟอร์เนีย
ดูกันเนาะว่าพี่สั่งอะไรไปก็ตัดแบบนี้เลย นี่ ปึ๊บ หนึ่งสอง
ฤดูร้อนปี 2564 ความแห้งแล้งครั้งประวัติศาสตร์ส่งผลกระทบหนักที่สุดกับงานเกษตรกรรม
สาม นี่ ก็จะเป็น อันนี้
ที่เคยต้องพึ่งพาทรัพยากรจากแม่น้ำคลาแมธ
ที่สั่งมาลงเนาะก็จะเป็น สติก เกอร์นี่ มันเป็นวาชิวาชิใช่ไหมที่เขาเรียกกัน
เบนดูวัลเกษตรกรที่ทำไร่บนที่ดินของตัวเองมานานกว่า
นี่นะทุกคน นี่ มีหลายลายเลยนะ
3 ชั่วอายุคน
มีประมาณถ้าจำไม่ผิดให้น้ำคะมา 9ลายนะคะ
และเป็นนายกสมาคม ผู้ใช้ทรัพยากรน้ำจากแหล่งน้ำกล่าวว่า
แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้
ทุกคนต่างต้องพึ่งพาน้ำในแม่น้ำคลาแมธเพื่อใช้สอยและดำรงชีวิต
นี่ เอ้ยอึ๊บ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ทุกคนน่าจะชอบนะนี่
เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของทุกคนที่เชื่อมโยงไว้ร่วมกัน
อ่ะสติกเกอร์แบบนี้นะนี่
พื้นที่เกษตรกรรมของเบนกลายเป็นที่ดินแห้งแล้ง
หนึ่งแพ็คจะมี 2 ชิ้นนะก็จะมีลายตามนี้นะคะ
สภาพดินขาดน้ำอย่างเห็นได้ชัด ลูกสาวของเขาที่ตั้งใจวางแผน
โอเคไปละบ๊ายบาย